สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ สุดยอดมาก คนขับผู้มีประสบการณ์ครับ ดูการขุดการยืนของเขานะ แบบนี้เราเห็นแล้วเสียวแทนครับ หนึ่งตักแรกครับกับซานนี่ SY 200C ครับ อู้ สุดบูมพี่น้อง อู้ น่ากลัวแต่ว่า อู้ ดูการตักขึ้นมาครับ ว้าว ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ คนขับที่มีฝีมือขนาดนี้ครับ สุดยอด สุดบูมแล้วก็ยืนแบบค่อนข้างจะเสี่ยงเสี่ยงมากเลยอะ เราเห็นยังน่ากลัวเลยครับ น่ากลัวมาก เสียวแทนครับ ผู้มีประสบการณ์ในการขับเทรลเลอร์ เอ้ย ไม่ใช่ การขับแมคโครครับ ไม่ใช่เทรลเลอร์ เราพูดยังตกใจเสียวนะ เห็นไหม โอ้ย ขุดสุดยอดฝีมือ ยอมรับมาก ฝีมือเขานี่สุดยอดอลังการงานสร้าง โอ้ย ไม่กี่ตักออกตัวแล้ว เออ เดินออกมาอย่างนี้ก็ยังชื่นใจหน่อย โอ้ สุดบูมครับ สุดบูม 200C เดี๋ยวมาดูว่าเขาตักกี่ตักนะ โอ้ แน่นอน แน่นอน ยอมรับในความกล้าของเขาครับ สุดบูมเลยครับ แหม คนขับไม่ธรรมดาครับ ทึ่งทึ่ง อ๋อ เดี๋ยวมานับตักกันเลยครับ อันนี้สองตัก บารมีทวีทรัพย์ครับ ทีมงานนี้ ตักแบบอุ้มๆ เลย อุ้ย ดูอะ ดูเทคอะ สามครับ สามตักแล้ว พี่เดินออกข้างหน้านิดนึงได้ไหม สามตักครับ เมื่อกี้เขาใหญ่ดีเว้ย อืด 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 โอ้ ยอมรับอะ ยอมรับในฝีมืออะ เห็นแล้วเสียวแทนครับ อ้าวออกไปสามตักพอ ไม่ออกอีกครับเอาใส่อีก อ้าวไป สามตักครับ กับปุงกีใหญ่ๆ ใส่สามตักเอง วิ่งสบายๆครับ โอ้ยเห็นแล้วเสียวแทน อ้าวรถคอกก็มาครับทีมงานนี้ FRR 210ครับ โอ้ ดูอ่ะ สุดสุดสุดไปเลย สุดสุดไปเลยครับ ดูการเคลียร์ดินขึ้นมานะ แม่เจ้า เห็นแล้วเสียวแทนครับ การยืนที่แบบ สุดยอดอลังการงานสร้างครับ คนขับระดับฝีมือปรมาจารย์ครับ อยากเห็นคนขับเด้ เขาทำไมกล้ายืนอย่างนี้ครับสามตักแค่นั้นนะพี่น้อง เมื่อกี้ใหญ่ๆ ดินแบบนี้ก็สไลด์ได้เหมือนกันนะพูดถึงอ่ะ ดินมันสามารถมันหักได้นะ อันนี้มาจากทีมงานสทนครับ เซียนหน่อยเซียนหน่อย เราประกันที่3ตักครับเราไม่ใส่เกินขนาดนั้น กับปุงกีใหญ่ๆใส่ปีก ติดปีกน่าจะขุดโคกน้องนามานะ เขาไม่เสียวหรือไงวะ สุดๆไปเลย หกล้อได้เที่ยวแน่นอนครับสามตักออก ถ้าเพิ่มเติมก็เล็กน้อยครับ ไป <laughs> น่ากลัวมาก เห็นแล้วเสียวแทนครับ ดูอ่ะ มันเลยดินออกมาเยอะเลยอ่ะ ตูดมันอ่ะ อ้าว อันนี้ก็มาอีกคอกอีกหนึ่งคันครับ รถเกษตรมาขนดิน ดินมันเริ่มหักแล้วนะ มันสะเทือนไปสะเทือนมา ดินมันเริ่มหัก เริ่มสไลด์แล้ว โอ้ น่ากลัวมาก เห็นแล้วเสียวแทนครับ เห็นแล้วเสียวแทนนะพี่น้องนะ เพื่อความมั่นใจของคนขับ การันตีได้ครับ คนขับผู้มีประสบการณ์นะ แป๊บเดียวเอง อันนี้ก็ตักมารอครับ น่าจะเดินหน้าไปนิดนึงนะ ตักรอแล้วก็เดินหน้ามานิดนึง เพื่อความปลอดภัยครับ เดินมาเลยพี่ เดินมานิดหน่อย โอ้ย ไม่เดินอีกอะ ว่าอยากรู้คนขับใครวะ